เหรียญเชิดชูเกียรติของสหประชาชาติที่ได้ประดับให้แก่กำลังพลทหารไทยซึ่งปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในประเทศซูดานนั้นเป็นเหรียญตราในระดับนานาชาติซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดที่สหประชาชาติได้มอบให้แก่ผู้ปฏิบัติภารกิจซึ่งไม่ใช่จะได้รับกันโดยทั่วไปแต่ต้องเป็นผู้ปฏิบัติภารกิจของสหประชาชาติและอยู่ในมติของคณะมนตรีความมั่นคงหรือสมัชชาแห่งสหประชาชาติเท่านั้น เหรียญแห่งเกียรติยศนี้ประกอบด้วยตัวเหรียญและแพรแถบด้านหน้าของเหรียญเป็นลายดุนนูนรูปสัญลักษณ์ขององค์การสหประชาชาติด้านหลังมีข้อความเขียนว่า In the Service of Peace แพรแถบหรือริบบิ้นประกอบด้วยแถบสีซึ่งมีความหมายแตกต่างกันสีขาวที่อยู่กึ่งกลางเป็นสีแห่งสันติภาพและความหวังสีเหลืองมีความหมายเป็นความมั่งคั่งและอนาคตที่สดใสสีเขียวแทนแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นของชาวแอฟริกันและสีฟ้าซึ่งอยู่ด้านนอกสุดขนาบทั้งสองข้างของแพรแถบสื่อความหมายถึงการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในภูมิภาคนี้ การประดับเหรียญเชิดชูเกียรติผู้บังคับบัญชาของทหารไทยในภารกิจรักษาสันติภาพต่างให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยผู้บัญชาการกองกำลังยูนิมิตเดินทางมาร่วมพิธีด้วยตนเองในฐานะผู้แทนของเลขาธิการองค์การสหประชาชาติและมีผู้บัญชาการส่วนภูมิภาคตะวันตกและเหนือมาร่วมพิธีด้วยซึ่งนับได้ว่าเป็นการให้เกียรติทหารไทยอย่างสูงสุดเมื่อผู้บังคับบัญชาระดับชั้นนายพลมาร่วมพิธีถึงสามท่าน ส่วนหนึ่งของกำลังพลทหารไทยที่ได้รับการประดับเหรียญในวันนี้ได้กล่าวถึงความภาคภูมิใจของเขาว่า
เหรียญเชิดชูเกียรติของสหประชาชาตินี้ เป็นสิ่งยืนยันถึงความสำเร็จของการปฏิบัติภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ซึ่งนานาประเทศให้การยอมรับ ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้ ร่วมกับพี่น้องทหารไทยที่นี่ ซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ เพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยต่อไป
ภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพของสหประชาชาติ ภายใต้การนำของพันเอกณรงค์สวนแก้ว ผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ เก้าแปดศูนย์ ไทยดาฟู ที่นำพาให้ทหารไทยในกองกำลังสร้างผลงานจนเป็นที่ชื่นชม เป็นที่รู้จักแก่คนทั่วโลก ในการรับเหรียญสหประชาชาติในครั้งนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติประวัติ และภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกำลังพลที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย และขอมอบความภาคภูมิใจนี้ให้แด่ประชาชนคนไทยทุกคนครับ
เกียรติยศและศักดิ์ศรีที่กำลังพลทหารไทยได้รับนี้เกิดจากการปฏิบัติภารกิจที่มุ่งมั่นและการทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจจนเกิดผลสำเร็จในภารกิจจนเป็นที่ประจักษ์แก่นานาชาติในภูมิภาคนี้ซึ่งความภาคภูมิใจที่ได้รับเป็นของชาวไทยทั้งชาติและอีกไม่นานเมื่อกลับถึงแผ่นดินเกิดเขาจะนำความภาคภูมิใจนี้กลับไปให้ชาวไทยได้ชื่นใจกันอีกครั้งจ่าสิบเอกลือชาญลือคำหารถ่ายภาพสิบเอกบรรพตกิ่งก้านรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน